สวัสดีค่ะ พบกับรายการฟิลลิปพิชิตการลงทุนประจำวันที่ 5-9 กันยายน 2554 นะคะ ตลาดหุ้นไทยของเราจะเป็นอย่างไรในขณะที่นักลงทุนต่างชาติ เริ่มที่จะกลับมาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยบ้างแล้วในบางวันนะคะ หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเริ่มมีการ สะสมหุ้นมานานหลังจากเรื่องของการเลือกตั้งผ่านพ้นไปนะคะ แล้วก็เทขายออกมาค่อนข้างมาก ก็ดูเหมือนว่าจะขายออกไปจนหมดรอบแล้วนะคะ การกลับเข้ามาซื้อสุทธิในครั้งนี้มีนัยสำคัญหรือไม่ คิดว่าตอนนี้นักลงทุนทุกท่านคงให้น้ำหนักกับเรื่องของปัจจัยภายนอกเป็นสำคัญนะคะ ที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้ก็คงไม่พ้นเรื่องของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ของสหรัฐอเมริกา ที่ดูเหมือนจะเป็นความหวังของนักลงทุนทั่วโลกนะคะ ต่างจับตามองกันอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามกว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องดังกล่าว อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่า ความชัดเจนคงจะเกิดขึ้นในการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะคะ หรือว่า FOMC ซึ่งก็จะมีขึ้นในวันที่ 20-21 กันยายน นับจากนี้ไปก็คงจะต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์นะคะ เพราะฉะนั้นความไม่แน่นอนจากปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ตลาดมีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ซึ่ง ตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นความผันผวนดังกล่าวไปได้นะคะ คิดว่าในระยะสั้นที่สุดเนี่ยคงจะเป็นเรื่องของการจับตาดูการประกาศแผนในการปรับเพิ่มหรือว่าสร้างแรงงาน จำนวนถึง 1 ล้านตำแหน่งของประธานาธิบดีโอบามานะคะ รวมไปถึงเรื่องของ แผนการในการลดการขาดดุลงบประมาณนะคะ จะมีการประกาศออกมาในเร็วๆนี้ อาจจะเป็นที่จับตาดูของตลาดอีกปัจจัยหนึ่งจากภายนอกนะคะ ส่วนปัจจัยภายในของเราเองในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะดูทรงๆตัวนะคะ ถ้ามองจากภาพใหญ่ลงมาเรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยคงจะมีความคาดหวังไปกับเรื่องของมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่นะคะ ซึ่งความชัดเจนข้อสรุปในรายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจจะทยอยประกาศออกมาในช่วงนี้ก็จะทำให้มีนักลงทุนเนี่ยเข้ามาเก็งกำไรในหุ้นที่คาดว่าจะได้รับผลประโยชน์ หรือในทางกลับกันอาจจะมีการขายหุ้นที่ได้รับผลกระทบในเชิงลบออกมานะคะ ก็จะทำให้ตลาดมีความผันผวนอีก factor หนึ่งนะคะ แล้วในระยะใกล้นี้เนี่ยจะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ของหุ้นขนาดใหญ่ในกลุ่มพลังงานแล้วก็ธนาคารหลายตัวนะคะ อย่างเช่นในวันที่ 6 กันยายน ก็จะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ของหุ้น เบนะคะXD ปันผลนะคะ35 สตางค์นะคะ มี K-Bank นะคะ50 สตางค์แล้วก็ตัวปตท.นะคะ6 บาทในวันที่ 6 นะคะ ส่วนวันที่ 7 กันยายนก็จะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ของหุ้น ตัว BBL นะคะมีปันผล2 บาทนะคะแล้วก็ตัว KK จะตามมานะคะ XD ปันผล 1 บาทนะคะแล้วก็สุดท้ายในวันที่ 9 กันยายนนะคะจะเป็นหุ้นในกลุ่มพลังงานก็คือตัวบางจากนะคะ BCP XD ปันผล 65 สตางค์นะคะเหล่านี้ก็เป็น factor ที่น่าจะเข้ามาถ่วงตัวตลาดนะคะอาจจะทำให้การปรับขึ้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้มากในทางกลับกันโอกาสในการปรับลงก็มีเช่นกันเพราะว่าตลาดในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเปราะบางนะคะข่าวคราวต่างๆที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบต่อตลาดค่อนข้างมากถือว่าทิศทางอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะคะเพราะฉะนั้นภาพโดยรวมแล้วเรายังคงมองว่า SET Index เนี่ยน่าจะอยู่ในลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างมากกว่านะคะโดยเรามองกรอบแนวต้านอยู่แถวๆ 1,100 ถึง 1,120 จุดนะคะในส่วนของ แนวรับเนี่ยเราก็มองประมาณ 1,040 ถึง 1,012 จุดค่ะถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย การลงทุนหรือว่าการกำหนดกลยุทธ์ในระยะสั้นเนี่ยคงต้องไปอิงกับเรื่องของการเลือกหุ้นรายตัวเป็นสำคัญนะคะในช่วงนี้เนี่ย เราก็มีการเลือกหุ้นที่น่าสนใจเข้ามาสำหรับการพิจารณาในการเก็งกำไรของท่านนักลงทุนนะคะ5หุ้นด้วยกันเช่นเคยนะคะโดยหุ้น3ตัวแรกเนี่ยเราเลือกขึ้นมาจาก แนวโน้มการฟื้นตัว ที่มีต่อเนื่องในไตรมาส ที่3 4 หรือว่าครึ่งปีหลังเนี่ย ในเชิงพื้นฐานถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะแล้วก็เป็นหุ้นที่ล้วนแล้วแต่มี upside gain จากราคาเหมาะสมที่นักวิเคราะห์ทำเอาไว้เนี่ยเกินกว่า 15% ขึ้นไปนะคะแล้วก็อีก2ตัวที่เราแนะนำเข้ามาจะเป็นหุ้นที่เราพลิกขึ้นมาในส่วนของเทคนิคนะคะว่ามีสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนนะคะมาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะก็คือตัว K-Bank นะคะเป็นหุ้นที่เรามองว่าแนวโน้มของการเติบโตของสินเชื่อเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะแล้วก็ในแง่ของ net interest margin เนี่ยก็มองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเข้าเป้านะคะโดยตัว K-Bank เองเนี่ยมีการตั้งเป้าการเติบโตสินเชื่อในปีนี้อยู่ที่ 12% นะคะในครึ่งปีแรกเนี่ยเติบโตไปแล้ว 8.4% นะคะในขณะที่เป้าของ net interest margin อยู่ระหว่าง 3.4 ถึง 3.6% ซึ่งในครึ่งปีแรกเนี่ยก็ทำไปได้ในระดับ 3.6% นะคะโดยเฉลี่ยเพราะฉะนั้นเราก็มองว่ามีความเป็นไปได้ทั้งในส่วนของการเติบโตของสินเชื่อแล้วก็target ของ net interest margin นะคะตัวนี้เราแนะนำซื้อเก็งกำไรนะคะราคาพื้นฐานนะคะเรามองที่ 176.6 ค่ะ ตัวที่2นะคะก็คือตัว RS นะคะตัวนี้อยู่ในกลุ่มสื่อนะคะเราแนะนำเข้ามาเนี่ยในแง่ของแนวโน้มของผลประกอบการในครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกชัดเจนนะคะโดยกำไรในครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะดูไม่โดดเด่นเท่าไหร่การ growth เนี่ยถ้าเทียบกับปีก่อนหน้านี้อาจจะดู drop ลงเพราะว่าในครึ่งปีแรกเนี่ย ก็ถ้าเทียบกับในปีก่อนหน้านั้นก็คือมีเรื่องของการถ่ายทอดฟุตบอลโลกนะคะซึ่งก็เป็นฐานที่ค่อนข้างสูงทำให้ผลประกอบการในครึ่งปีแรกอาจจะดูไม่น่าประทับใจแต่เราค่อนข้างที่มีความเชื่อมั่นต่อ ผลประกอบการในครึ่งปีหลังนะคะจากการเติบโตของธุรกิจตัวโชบิสนะคะมี backlog ที่รอที่จะบันทึกแล้วในครึ่งปีหลังประมาณ 700 ถึง 800 ล้านบาทนะคะถ้าเทียบกับตัวการบันทึกรายได้ของครึ่งปีแรกนะคะที่ประมาณ 387 ล้านบาทก็จะเห็นภาพชัดเจนนะคะว่าน่าจะมีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะคะราคา Fair Value ของเรามองไว้ 4.46 นะคะในปี 55 ก็ยังมี upside อยู่พอสมควรนะคะก็แนะนำเข้ามาเก็งกำไรนะคะตัวที่ 3 ที่เราแนะนำเข้ามาในเชิงพื้นฐานนะคะก็คือตัวแสนสิรินะคะเป็นหุ้นในกลุ่ม property นะคะตัวนี้เนี่ยเราค่อนข้างมีความประทับใจในเรื่องของยอดจองแนวราบนะคะในรอบ 7 เดือนครึ่งที่ผ่านมานี้มียอดจองแนวราบเนี่ยเทียบเท่ากับ ยอดจองในแนวราบทั้งปีของปี 53 นะคะแล้วก็ยังมี backlog ที่จะรอ บันทึกในครึ่งปีหลังเนี่ย ก็น่าจะสามารถ secure รายได้ทั้ง 100% จากคาดการณ์ของเราในครึ่งปีหลังเรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากนี้แล้ว backlog ก็ยังมีรอโอนอยู่สำหรับปี 55 อีกกว่า 1.2 หมื่นล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้มที่ค่อนข้างดีของยอดจองตรงนี้ทำให้เรามีมุมมองที่ดีนะคะต่อแนวโน้มการทำกำไรนะคะก็จะทำให้ตัวแสนสิริเนี่ยน่าจะสามารถกลับขึ้นมาเทรดในระดับ PE ที่ประมาณ 7 เท่าซึ่งอาจจะเทรดเหนือ PE โดยเฉลี่ยในอดีตที่อยู่ที่ 6 เท่าอยู่เล็กน้อยนะคะก็เราก็มีมุมมองที่ค่อนข้างดีก็แนะนำเข้ามาเก็งกำไรบนราคาพื้นฐานที่ 6.40 บาทสำหรับปี 55 นะคะ อีกหุ้นอีก 2 ตัวนะคะที่เราแนะนำเข้ามาเป็นการแนะนำในเชิงเทคนิคนะคะตัวแรกเลยก็คือตัว TCAP นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นทำรูปแบบ Triple Bottom นะแล้วก็ สามารถที่จะผ่านแนวต้านที่ระดับ 31.50 บาทขึ้นมาได้นะคะตัวพลิกกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นด้วยนะคะ indicator ทุกตัวก็ให้ค่าสัญญาณเป็นบวกนะคะตัวนี้เรามองแนวต้านที่ 35-36 บาทนะคะ แนวรับอยู่ที่ 31-30 บาท 50 ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือตัว AOT เราเลือกขึ้นมาในเชิงเทคนิคเช่นเดียวกันนะคะมีการ break ตัว downtrend line ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยก็เรียงตัวกันแบบ bullish นะคะ indicator ทุกตัวให้ค่าสัญญาณบวกเช่นเดียวกันแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะคะเรามองแนวต้านอยู่ที่ 50-52 บาทนะคะแนวรับอยู่ที่ 46.50 บาทถึง 45.50 บาทค่ะก็นั่นก็คือหุ้น 5 ตัวที่เราแนะนำสำหรับท่านนักลงทุนในการพิจารณาเข้าไปเก็งกำไรนะคะขอให้ท่านนักลงทุนมีความสุขกับการลงทุนนะคะก็พบกันใหม่ในรายการ ฟิลลิปพิชิตการลงทุนในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ